สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขยะแผ่นดิน เสรีพิศุทธ์ด่ายับ ประยุทธ์ 7 ปียังไม่พอหรือ จะเอาอะไรอีก ต้องรู้จักพอบ้าง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวอภิปรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าญัตติที่ตนจะอภิปราย คือการบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาด บกพร่อง ไร้ประสิทธิภาพ ไร้องค์ความรู้ ไร้ภูมิปัญญา ไร้วุฒิภาวะ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ ไร้คุณธรรม จริยธรรม และไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาล หรือผู้นำประเทศ โดยมีพฤติการ 6 ประเด็น คือ 1. กู้เงินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการสืบทอดอำนาจ ตั้งงบประมาณเกินดุลทุกปีตั้งแต่ปี 58 ถึง 65 ตั้งแต่เป็นนายก กู้เงินทั้งหมด 5,308,000 ล้านบาท มากกว่าสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร และนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ อดีตนายก คนกู้ไม่ต้องใช้หนี้ ใครมาเป็นนายกต่อก็ต้องใช้แทน เป็นการกู้เงินมาใช้ในโครงการต่างๆ เพื่อซื้อเสียงล่วงหน้า ถึงเวลาเลือกตั้งจะได้ชนะ หวังสืบทอดเป็นนายกต่อไป ผมขอถามว่า 7 ปียังไม่พออีกหรือ พลเอกประยุทธ์ คุณจะเอาอะไรอีก ต้องรู้จักพอบ้าง ที่สำคัญโครงการทั้งหมดตรวจสอบไม่ได้ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าว 2. จัดทำงบประมาณโดยไม่เข้าใจปัญหาของประเทศและประชาชนตั้งแต่ปี 58 ถึงปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จัดทำงบประมาณมาแล้ว 8 ครั้ง รวมกว่า 23,500,000 ล้านบาท และยังทำงบประมาณกลางปีเพิ่มเติมอีก 3 ครั้ง ในช่วงเป็นรัฐบาลคสช.รวมกว่า 3 แสนล้านล้านบาท แทนที่ประเทศชาติจะเจริญยิ่งขึ้น แต่กลับทุจริตมากยิ่งขึ้น เป็นการตั้งงบประมาณไว้เผื่อโจรด้วย แต่ใครจะเป็นโจรบ้างนั้น ผมไม่รู้ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ งบประมาณควรจะไปที่กระทรวงสาธารณสุข แต่งบกลับไปอยู่ที่กลาโหมที่ฟาดเรียบ 3. ปรนเปรอแต่กองทัพเพื่อใช้เป็นฐานค้ำจุนอำนาจ ทำไมผมถึงบอกว่ากลาโหมฟาดเรียบ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่มาจากทหาร ท่านรู้ดี งบกลาโหมอยู่อันดับที่ 3-4 มาโดยตลอด ผมอยากจะถามว่ามีผลงานอะไร ชี้วัดได้ เพราะเอาเงินไปก็ไม่มีผลงาน หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าในส่วนของสภากาชาดได้รับงบประมาณจากรัฐบาล 8,000 กว่าล้านบาทมากกว่าอีก 7 กระทรวงส่วนรัฐสภาได้งบประมาณ 8,200 ล้านบาทเช่นกันทั้งที่ไม่มีภารกิจอะไรมากมายตนไม่ทราบว่าค่าอาหารพวกตนต่อวันเท่าไหร่ตนไม่อยากไปซอกแซกแต่รู้ว่ามากพอสมควรสงสารประชาชนทำงานทั้งวันวันละ300 บาทเบี้ยประชุมกมธ.สส.เข้ามาเช็คชื่อและนั่ง 3-5 นาที 1,500 บาทมากไปหรือไม่นอกจากนั้นกุญแจห้องสสที่ให้ตนบอกอย่าทำหายสภาใช้กุญแจห้องดอกละ 10,000 กว่าบาทไม่รวมแม่กุญแจตนว่ามากไปการจัดงบประมาณแบบนี้ 4. ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่และความทุกข์ยากของประชาชนรัฐธรรมนูญมาตรา 47 บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐบุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากภาครัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยยาหรือวัคซีนสถานการณ์ฉีดวัคซีนในไทยเป็นอย่างไรบ้างผมคงไม่ต้องอธิบายเป็นหน้าที่รัฐต้องดูแลประชาชนเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ส่งอุปกรณ์เหล่านี้ไปให้ประชาชนเท่ากับทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 47 ขอให้ประชาชนที่ต้องซื้ออุปกรณ์ป้องกันรักษาโรคหรือวัคซีนมาฉีดโดยเสียเงินทั้งหมดเอาใบเสร็จที่มีอยู่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านได้พลเอกประยุทธ์ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 47 และมีความผิดอาญาตามมาตรา 157 ด้วย หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าตนเป็นหัวหน้าพรรคเล็กๆเอาเงินเดือนสสเบี้ยประชุมกมธ.ทั้งหมด 1,300,000 บาทไปแจกให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนทั้งหมดแต่ไม่ต้องมาประกาศออกสื่อวันนี้ต้องแจ้งให้ประชาชนทราบเพราะพลเอกประยุทธ์ประกาศไม่รับเงินเดือน3เดือนพลเอกประยุทธ์เป็นถึงนายกไม่รู้รับเงินกี่ทางไม่รับเงินเดือนแค่3เดือนแค่นั้นหรือซึ่งในขณะที่นายก work from home ตนก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน 5. ใช้กฎหมายและอาวุธที่ซื้อมาจากภาษีประชาชนเป็นเครื่องมือข่มขู่ปราบปรามประชาชนโดยเฉพาะการจับกุมดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมให้เด็กนักเรียนไปอยู่ในคุกและติดโควิดวันนี้ม็อบเด็กซาเพราะพ่อแม่กลัวลูกติดโควิดผมทราบข่าวว่ามีการส่งทหารไปข่มขู่บอกพ่อแม่อย่าให้ลูกออกมาชุมนุมถูกดำเนินคดีและเป็นโควิดต่างๆพ่อแม่ก็กลัวก็ไม่ให้ลูกออกมามีการสั่งการให้ตำรวจปราบและจับกุมใช้ทั้งกระสุนจริงและกระสุนยางจนมีคนตาบอดและยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เขา 6. ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน โดยที่ไม่เคยมีนายกคนใดปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน มีการสั่งปิดสื่อและศาลยกคำสั่งของนายกเป็นไม้ตายของรัฐบาล แต่คำสั่งดังกล่าวมีความศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าเดนิส อีวานโนวิช ฟอนวิชัน ปราชญ์ชาวกรีกได้กล่าวว่าคนโง่คือภัยอันตรายร้ายแรงเมื่อกลายเป็นผู้มีอำนาจ สอดคล้องกับที่เด็กบอกว่าผู้นำโง่จะพาเราตายกันหมด ตนไม่ได้พูดแต่เป็นสิ่งที่เด็กพูด อีกทั้งในเพจโซเชียลระบุว่าพฤติกรรมของท่านเหมือนขยะแผ่นดิน ประชาชนเขาไม่เอาแล้ว ท่านเคยพูดว่ามึงลองมาไล่ดูสิ วันนี้ตนก็จะพูดว่าผมมาไล่ท่านแล้วให้พ้นจากตำแหน่งไป พฤติกรรมต่างๆของพลเอกประยุทธ์เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและผิดกฎหมาย จึงไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายกอีกต่อไป ตนจึงไม่ไว้วางใจตั้งแต่วันนี้โดยไม่รอลงคะแนน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ